สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว พระพยอมเสียดายทิดไพรวัลย์ไม่อยู่เป็นพระตัวจี๊ดช่วยกันกระตุกหนวดราชสีห์ วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี พระราชธรรมนิเทศ หรือพระพยอม กัลยาโณ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว กล่าวแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการลาสิกขาบทของอดีตพระมหาไพรวัลย์ วรวณโณ อดีตพระชื่อดังแห่งวัดสร้อยทอง ที่ลาสิกขาบทไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พระพยอมกล่าวว่า อดีตมีพระเปรียญแปดเปรียญเก้า สึกออกมาจากความเป็นพระกันหลายคน ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร บวชแล้วสึกก็มีเยอะแยะไปในศาสนาพุทธบ้านเรา แต่ถ้าเป็นศรีลังกา บวชแล้วสึกออกมาแทบไม่เหลือเลยการลาสิกขาของท่าน นอกจากจะทำให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพศรัทธา รวมไปถึงญาติโยมรอบวัดหลังวัด ที่ท่านได้ใช้เมตตาช่วยเหลือชาวบ้านไว้ นับเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย พระพยอมกล่าวว่าในแง่ของการประชดนั้น อาตมามองว่าเป็นการปิ้งปลาประชดแมว ที่เสียของเสียปลาไป โดยจะไม่ได้ในสิ่งที่หวัง เสียดายที่ท่านไม่อยู่เป็นพระตัวจี๊ด ที่ช่วยกระตุกหนวดราชสีห์ต่อไปจะดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามหากท่านประสงค์จะกลับมาบวชใหม่ ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ เพราะท่านไม่ได้ต้องอาบัติหรือปราชิกใดๆ สามารถกลับมาบวชได้ใหม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนี้อาตมาขอให้ทิดจงใช้ความเป็นบัณฑิต สร้างตัวเองให้ดูดี คำพูดที่ดูดี คิดให้ดูดี ปฏิบัติให้ดูดี และทำตัวให้แลดูดีต่อไป ขอให้อยู่เป็นสุข หมดความอัดอั้น ให้มีแต่ความโล่งโปร่งจิตใจว่างต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ